สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ วันนี้ไม่ได้มาว่าอะไรหรอกนะคะ แต่อยากจะขอพูดบ้างนะคะ เรื่องสุเทพ นะคะ ก็อยากจะพูดนะคะ คือสุเทพต่างคนก็ต่างอยู่ แต่น้ำตาลเปรี้ยวก็พูดถูกแล้วล่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่ ยิ่งต่อไป เขาเรียกว่าความยาวสาวความยืด คนอย่างเธอมันไม่จบอยู่แล้วล่ะ ถามว่าทุกคนเนี่ยเขารักเธอไหม อย่างบอสนาทีเขาก็รักเธอนะ อาจารย์ธนันเขาก็รักเธอนะ ฉันก็ยังรู้สึกกับเธอดีๆ น้ำตาลเปรี้ยวก็รู้สึก คือทุกคนน่ะ รู้สึกดีกับเธอหมดทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใครหรอกที่ไปทำลายเธอน่ะ ฉันจะบอกให้ ยิ่งอาจารย์ธนันกับบอสนาทีเนี่ย เขาเชียร์เธอเสมอ หัดไปดูคลิปเก่าๆเขาบ้างนะของบอสนาทีอ่ะ เขาเชียร์เธอ เขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างลุงพล เขาพูดอะไรได้มากไม่ได้ สิ่งที่เขาพูดได้เขาก็พูด ไม่ใช่ว่าเขาจะมาก่างเกิ่งบ้าบอคอแตกอย่างที่เธอคิด สิ่งที่เธอคิด มันไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด เขาสนับสนุนเธอจะตาย แต่น้ำตาลเปรี้ยวเนี่ย เขาก็รักเธอนะ เห็นคุณค่าของเธอ แต่มีแต่เธอนี่แหละที่ทำตัวเอง เธอนั่งแซะทุกวี่ทุกวันแซะกันเองอ่ะ พอเธอยอดตกเธอก็แซะทุกคนอ่ะ ดูฉันสิ ฉันยอดไม่เห็นมีใครดูฉันเลย ฉันช่องเมื่อก่อนเนี้ย เธอมาเท่าไหร่ 7,000 ฉันอ่ะ อยู่มากี่ปีแล้ว ฉันอยู่ฝั่งนี้ ไม่เกี่ยวกับฝั่งนู้นนะ แต่ทำไมทุกคนถึงได้รักเธอล่ะ FC ทุกคนทำไมรักเธอล่ะ ก็เพราะเธอมีความจริงใจให้กับลุงไง แต่ตอนนี้เป็นอะไร ยอดตกเป็นบ้าเหรอ ถามหน่อยสิ มันเป็นบ้าเป็นหลังไปแล้วเหรอ ฮะ ทำไมเธอไม่เอาแต่ความจริงใจเอาพี่น้องอะถึงมันแดกไม่ได้ก็จริงอะแต่ความรู้สึกอะ ทำไมไม่เอาความรู้สึกวะ ฉันถามหน่อย อย่างบอสนาทีอย่างอาจารย์ธนันเนี่ยเขาเชียร์ช่องให้ตลอด ถึงจะได้มากได้น้อยเขาก็เชียร์ให้ เธอจะให้เขามานั่งโอ้ยจับเธอนั่งแท่นทุกวันนะ เมื่อก่อนเนี่ยเธอก็เหมือนนั่งแท่นน่ะ ฉันอยู่มากี่ปีแล้ว ฉันยังไม่เห็นมีใครมาติดตามฉันเลย ฉันก็เฉยๆ มีแค่เนี้ย เธอมาแค่ 7,000 เธอมีความสามารถ ทุกคนเขาก็สนับสนุนเธอ คนที่มีความสามารถ แล้วเธอมีความจริงใจให้กับลุง เขาก็สนับสนุนเธอ อย่างอาจารย์ธนันเนี่ย เขาพูดในช่อง เขารักเธอจะตาย เธอก็บอกว่าเขาไม่ได้มา อะไรนะ บอกว่าอาจารย์ธนันไม่ได้เป็นคนเชียร์ช่องไม่ได้ช่องไม่ได้เกิดจากอาจารย์ธนัน ใช่เธอเกิดมาจากฝั่งโน้นไง 7,000 แล้วเธอก็มาฝั่งนี้ไงเธอจำไม่ได้เหรอที่เธอเข้าช่องอาจารย์ธนันน่ะ วันแรกที่เธอเข้า ช่องอาจารย์ธนันเธอเป็นตัวป่วนอยู่แล้ว และทำไม อาจารย์ธนันเนี่ย เขาบอกว่าถ้าใครจะ ให้โอกาสเธอก็ให้ได้นะครับ ไปฟังแล้วกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของอาจารย์ธนันที่เธอเข้าไปครั้งแรกหรือครั้งที่สองอ่ะ นั่นก็ถือว่าเขาเชียร์แล้วไอ้หลังจาก 7,000 มาเนี่ย นะ FC ก็ไป ติดตามให้จนได้กี่เท่าแล้วหลังจากนั้นเธอก็ใช้ความสามารถของเธอไปเรื่อยๆแต่ถ้าเธอไม่มีคนผลักดันฉันถามหน่อยว่า FC คนไหนจะเข้าไปติดตามเธอ เธอพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก แต่ไม่มีใครเขาทวงบุญคุณหรอก แต่จะพูดให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยเขามีใจให้เธอทั้งนั้นแหละ แต่เธอทำให้ทุกคนต้องเสียใจ เธอไปว่า นาทีไปว่าบอสนาทีเกินไป อะไรก็ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ที่อะไรนักหนา จนพวกเรานี่ทนไม่ได้แล้ว ถึงเขาจะทำคอนเทนต์เพื่ออะไรอ่ะ เขาช่วยลุงทุกอย่าง เงินทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ไปช่วยสนับสนุนโปรต่างๆของลุง แล้วเขาผิดเหรอ อย่างบอสนาทีเนี่ย เงินที่เขาทำคอนเทนต์ทุกวันทุกวันเนี่ย เขาก็เอาไปช่วยแม่ครัว ช่วยซื้ออาหาร ช่วยจัดโปรโมชั่น ช่วยแถมของกำนันโปรตัวนี้แถมของกำนันแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น เงินของแกทั้งนั้น อันนี้ไม่ได้เอาบุญคุณของบอสนาทีมาพูดแต่อยากจะมาขยายให้ฟังว่าสิ่งที่บอสนาทีทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ หวังว่าเธอจะเข้าใจนะสุเทพ นะ แล้วบอสนาทีเขาโอ้โหจะไปออกตัวแรงมันก็ไม่ได้แต่คราวนี้มันเลอะเทอะกันไปหมด อะไรไปจุดไหนก็เลอะเทอะจุดนี้ก็เลอะเทอะ สิ่งที่เขาออกมาพูดสิ่งที่บอสออกมาพูดมันก็เรื่องจริงน้ำตาลเปรี้ยวนะเขารักเธอขนาดไหน บอสนาทีรักเธอขนาดไหนอาจารย์ธนันรักเธอขนาดไหน และพวกฉันทุกคน FC รักเธอขนาดไหน ถึงไม่ได้รักแบบโอ้โห จะดมดากเลยอย่างนั้นนะแต่รักด้วยความจริงใจของเธอที่มีให้กับลุง พวกเราถึงติดตาม ให้โอกาสเธอ ถ้าเธอไม่ได้คุณบอสนาทีคุณอาจารย์ธนัน แล้ว FC ทุกคนเนี่ยเขาจะเข้าไปติดตามไหม ให้เธอเก่งให้เธอมีความสามารถก็จริง ถ้าไม่มีใครรับรองหรือไม่มีใครสนับสนุน จะมี FC คนไหนไปตามเธอ ถ้าไม่มีใครมาการันตีให้บางคน ฉันถามหน่อย จะมีใครให้โอกาสเธอ เธอไม่ได้เตือนหรอก แซะตลอดแซะทุกวันแซะฟังกันเอง แซะบอสนาทีนี่แซะมากที่สุด แซะเขาอยู่นั่นแหละ แซะเจ้าปู่ เอาแม่งทุกคน ทุกวันนี้เธอเป็นอะไร ฉันถามหน่อย มันไม่มีใครเขาเกลียดเธอแม้แต่คนเดียวเลยนะ เธอทำตัวเองทุกอย่าง เธอทำตัวเองนะสุเทพ เธอหันไปดูจริงๆเธอออกมาแซะทุกคนอย่าบอกว่าเตือนถ้าเตือนเธอต้องไปหลังไมค์กับบอสนาทีเขา กับอาจารย์ธนันเขา แต่ออกแม่งมาทำคอนเทนต์ข้างหน้า แล้วคนอื่นเขาจะมองยังไง นี่เราพูดความจริงเราไม่ได้ต่อว่าแต่เราพูดถึงหลักความเป็นจริง ถูกไหมคะ FC เราอยากจะให้เธอคิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนที่เธอพูดอะค.ว.ยไม่ใช่ควย คิดวิเคราะห์แยกแยะ ในสิ่ง แรกๆก่อนที่เธอจะมาอยู่ฝั่งนี้ คิดนะ แต่ถ้าเธอคิดไม่ได้ ทุกคนเขาก็คงปล่อยเธอละเธออยากจะด่าพวกฉันด่าบอสนาทีด่าน้ำตาลเปรี้ยวด่าจันทนันมันก็สุดแล้วแต่เธอแหละ เอาแม่งให้หมด คนที่อยู่เคียงข้าง แต่ผลักมิตรเป็นศัตรูก็เพราะเธอคนเดียวสร้างมันขึ้นมา เธอคนเดียว เธอทำตัวเอง เข้าใจไหม ว่าเธอทำตัวเองสุเทพ บอสนาทีอาจารย์ธนันน้ำตาลเปรี้ยว แล้วรวมถึงฉันแล้วก็ FC ทุกคนที่เขารักเธอเขามีใจให้เธอทุกคนไม่ว่าจะเป็นลุง ลุงก็ชมเธอตลอด ลุงออกมา แสดง ให้เห็นว่าผมการันตี เห็นไหม ไม่มีใครทวงบุญคุณเธอนะสุเทพ แต่เธอทำตัวเองจริงๆ ถ้าเธอคิดได้ เธอหันไปย้อน ไปคิดดูคิดวิเคราะห์แยกแยะ จำไว้นะ จะบอกให้ บอสนาทีก็ไม่เคยใจร้าย น้ำตาลเปรี้ยวจานธนัน แล้วรวมพวกเรา FC ทุกๆคน ไม่มีใครใจร้ายกับเธอหรอก จำใส่สมองน้อยๆของเธอเอาไว้ด้วย สุเทพ